ต่อไปเป็นเรื่องทศนิยมซ้ำนะคะ อาอย่างที่บอกนะคะว่าทศนิยมเนี่ยมันจะมีแบบทศนิยม แบบที่ไม่ซ้ำกับซ้ำนะคะ ถ้าแบบที่ ไม่ซ้ำเนี่ยก็คือ ทศนิยมซ้ำทศนิยมที่ไม่ซ้ำก็คือทศนิยมที่รู้จบนะคะแต่ถ้าไม่รู้จบมันก็คือทศนิยมซ้ำอลองดูตัวอย่างนี้นะคะสมมติว่าบอก หนึ่งจุดสอง เนี่ยเราจะแสดงด้วยวิธีนี้นะคะว่าทศนิยมซ้ำเนี่ยจะ ดูจากตรงไหนว่ามันเป็นทศนิยมซ้ำก็คือมีจุดอยู่ข้างบนนะคะ อันนี้หมายความว่าไงนะ ก็หมายความว่าถ้าเราเขียนออกมาก็คือตรงที่มีจุดอยู่ข้างบนเนี่ยคือซ้ำนะคะอย่างนี้ก็คือสอง สอง สอง สองไปเรื่อยๆแล้วไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่ นะคะหรือถ้าเราเขียนแบบนี้ ศูนย์จุด สองหนึ่ง แล้วก็มีจุดอย่างนี้ อันนี้เราจะเรียกว่า ศูนย์จุดสองหนึ่งสองหนึ่ง ซ้ำนะคะเวลาที่เรากระจายออกมาก็ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เห็นไหมมันซ้ำทีละ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ไปเรื่อยๆนะหรือว่าถ้าเป็นแบบนี้ล่ะคะ ศูนย์จุด สอง หนึ่ง สอง ใส่จุดตรงนี้อ่ะเกิดอะไรขึ้น นะมันก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่งสอง คือซ้ำตั้งแต่ตัวแรกจนถึงตัวสุดท้าย สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ อ่าแล้วการที่จะทำนะทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วนนะคะมันก็มีหลักการอยู่ก็คือว่า นะคะ แปลงเป็นเศษส่วนได้นะคะคือถ้าข้างหน้านี้มีจำนวนเต็มก็จำนวนเต็มมาบวก แล้วก็ตัวข้างหลังที่เป็นตัวซ้ำนะคะ ก็คือสอง ส่วนด้วยอะไร ส่วนด้วยจำนวนที่ซ้ำนะคะถ้าซ้ำหนึ่งตัวก็คือส่วนเก้า ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะหรือ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะก็คือศูนย์ใช่ไหมตัวจำนวนนับคือศูนย์นะคะสอง หนึ่งก็คือสอง หนึ่งอ่ะสอง หนึ่ง นะคะ ส่วนด้วยอะไร เก้าสิบเก้า ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือสอง หนึ่ง สองส่วนด้วยซ้ำกี่ตัวคะหนึ่ง สอง สาม สามตัวก็เก้า เก้า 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 นะคะ แต่ถ้าสมมตินะว่าเป็น ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าสาม สาม ซ้ำนะความหมายก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด ข้างหน้าไม่ซ้ำ ตัวที่ซ้ำคือ สาม ตัวเดียวก็ซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาทำนะ แปลงให้เป็นทศนิยม จากทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ ก็คือเอา สาม เจ็ด สาม ลบกับตัวที่ซ้ำคือ สาม นะคะ แล้วส่วนด้วยอะไร จำนวนที่ซ้ำคือ เก้า แล้วที่ไม่ซ้ำคือ ศูนย์ ศูนย์ นะคะ จำนวนตัวที่ไม่ซ้ำคือ ศูนย์ ศูนย์ นะ ตัวที่ซ้ำคือ เก้า จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าตรงนี้คำนวณออกมาแล้วก็คือ สามเจ็ดศูนย์ ส่วน เก้า เก้าร้อย นะคะ ตรงนี้ก็ตัดได้ นะก็จะเป็น สามสิบเจ็ด ส่วน เก้าสิบ นะคะทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะแปลงกลับนะคะจากเศษส่วนให้เป็นทศนิยมนะคะ จะทำยังไง ก็คือ มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ สมมติอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่ามีแบบนี้มานะคะสองส่วนเก้าอ่ะเราจะรู้ได้ไงว่าเท่าไหร่ใช่ไหม สองส่วนเก้า เราก็เห็นอ่ะ มันส่วนด้วยเก้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็คืออะไร ศูนย์จุดสองสองสาม เนี่ยก็คือข้อเดียวกันนะคะ แต่อันนี้ไม่มีบวกหนึ่งเห็นไหมนะหรือจะเป็นข้อนี้นะคะ สมมติ สิบสามอ่ะลองดูฝั่งนี้ก็ได้นะ สมมติว่าเป็นอ่าสิบสามส่วนสิบเอ็ด เราจะแปลงเป็นทศนิยมทำยังไงนะคะ ก็คูณเก้าเข้าไปนะ เราก็จะได้ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยสิบเจ็ดส่วนเก้าสิบเก้า นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะแปลงกลับได้เป็นเท่าไหร่ เก้าสิบเก้า หนึ่ง เป็น เก้าสิบเก้า ลบ ไปลบกับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็จะได้ สิบแปด ส่วนเก้าสิบเก้า เวลาที่ทำเป็นทศนิยมก็คือ หนึ่ง จุดอะไร เก้าเก้า แสดงว่าซ้ำสองตัว หนึ่งแปด เห็นไหมคะ แบบนี้นะคะ กลับไปกลับมา เดี๋ยวลองดูในแบบฝึกหัดนะคะ